การเดินสัญลักษณ์ของพวกเรา สามีหายไปนะคะ เขาบอกว่าตามมา ตามนี้นะคะ ป้ายสีฟ้าเบอร์ยี่สิบห้า อันนี้การเดินของของที่เมืองนอกนะคะ เพราะว่าเขามีป้ายให้เดิน แล้วก็มีหมายเลขให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปข้างในนู้นนะคะ อ่า ตอนนี่ค่ะ มีอะไรอยู่ข้างๆก็หายตัวไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละ มีน้ำด้วยนะคะข้างล่างเนาะ ตามหาสามีแป๊บหนึ่งนะคะ มัวแต่ถ่ายรูปอยู่ก็หาไม่เจอนะคะ ขอบอกว่าสวยมากนะคะ เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย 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 อีน่ารักจังเลย เฮ้ยล่ะ บาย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 
พวกเราไปถึงจุดไหนเขาก็จะมีจุดจุดให้นะคะ